ก็คงไปตามสภาพนะครับ แต่วันนี้นัก นักกอล์ฟมือเด่นๆ มากันเยอะครับผม
มาโอเมก้ากับโรเล็กครับเนี่ย
ตั้งใจมาเพื่อโรเล็ก
พี่เอานาฬิกาไปผมขอกล่อง
มั่นใจมาก เพราะเขาบอกแล้วว่ายังไงก็ไม่ให้รางวัลเราเราตียังไงก็ได้สบาย
ต้องรอให้เครื่องร้อนก่อนเครื่องมันยังไม่ร้อน แต่แดดก็ร้อนอยู่นะ
โอเคครับ โอเคครับกินโหดหน่อยนะวันนี้
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปก็ไม่สวยรูปมันไม่สวย <laughs> ตัดเหลือตัดเหลือแต่วงนะ
เอ่อต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาตีสนามนี้นะครับ ยากจริง ๆ แต่ว่าท้าทายมากๆ สนุกมากๆ
โอเค สนุกมากค่ะ รุ่นหนึ่งนี่จัดกอล์ฟเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นทุกอย่างเลย ต้องชวนคนมาเรียนรุ่นสองนะคะ
ไอ้แขนใหญ่พุงใหญ่ก็รีทัชให้ด้วยนะ
มันมาก
งานค่ะออก double หนึ่งหลุม แล้วนอกนั้นโบกี้ค่ะ โบกี้สามหลุมนะคะ
ยืนทางหนึ่งเล็งไปทางเนาะ
ก็กินเพื่อนสิคะจะเหลือเหรอคะวันนี้สกอร์งามๆค่ะ เห็นหมูไหมคะ เห็นหมูไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ เสื้อก็สวย ร่มก็ดี จัดดีมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะพี่ต่อ
ดีมากเลยครับ เดี๋ยวต้องไปดูในหน้างานแล้วเนี่ยว่าผลงานดีเปล่า ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าชื่อรุ่นนี้ก็โอ้โหพลังแห่งอำนาจรุ่นที่หนึ่งเลยเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นแรงผลักดันของของนักศึกษารุ่นนี้เลยนะครับชื่อเขาเนี่ย
บอกได้เลยนะคะว่าเป็นฝีมือการจัดงานนี่สุดยอดจริงๆ ต้องขอชื่นชมทีมงานนะคะ ทั้ง การจัดการงานลำดับทุกอย่าง ของฝากของชำร่วยดีมากเลยค่ะ ต้องยกนิ้วให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หลักสูตรนี้น่าสนใจมากนะคะ เรียนสนุกมากค่ะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับผลงาน
วันนี้น่าจะบูบี้ครับผม เจอกันขอบคุณมากครับ สนามดีมากครับผม
ดีครับแคดดี้ผลงานดีฮะ
โอเคขอบคุณครับ
เล่นดำอยู่คนเดียวเลย
เป็นไงบ้างครับพี่วัดครับผลงาน
โอเค ตกน้ำไปแล้วช็อตหนึ่ง <laughs> หนุกดีครับหนุกดี ครับ
วันนี้ดีฮะสนุกดีแล้วก็วันนี้ก็เล่นพอได้ครับ ก็ได้พาเยอะไปหน่อยแต่เบอร์ดี้ยังไม่ได้เลยครับ
<laughs> หมดแรง <laughs> หมดแรงตามบ่อย ผลงานก็ปานกลาง ไม่ดีหรอกแต่ว่าโอเค พอตีเขาได้
การเล่นถ้วยชิงนายกที่สมศักดิ์ศรีมากเลยค่ะ happy
เริ่มต้นด้วย อากาศที่ร้อนที่มีความอบอุ่นมากๆ หลายๆคนก็มามีส่วนร่วมนะครับว่าเห็นความสำคัญของวัตถุประสงค์เรา อากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยครับ ลมก็ดี แล้วก็เจอกันเย็นนี้นะครับ